มอเตอร์โชว์คุณพี่ก็ไม่เห็นอะไรแบบนี้แน่นอนค่ะสี่แบบสี่สไตล์ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปชมว่ามีแบบไหนบ้าง มากันเลย อ่ะสไตล์แรก ขวัญใจสายซิ่งนะคะ ขวัญใจสายซิ่ง ขวัญใจหนุ่มโรงงานกับ Celerio เออแต่งสไตล์ racing นะคะ พร้อมกับล้อแม็กนี่เลย เขาเรียกว่าเป็นแม็กสำหรับสายซิ่งโดยเฉพาะไม่มีใครไม่รู้จัก พร้อมกับนี่เลย wrap สติกเกอร์สีแดงตัดขอบกับสีดำกับตัวรถสีดำแบบนี้โอ้โหต้องสาย racing เท่านั้นนะคะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าถ้าแต่งแบบนี้เรามาแบบ รถแรงๆห้ามใครแซงเลย นี่เลย ชุดแต่งรอบคันเราก็มีนะคะ อ่าสเกิร์ตด้านหลังเราก็จะมีท่อคู่นะคะ ท่อคู่ อันนี้เป็นท่อหลอกนะคะ หลอกไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวคันต่อไป สายออฟฟิศไม่ควรพลาด เรียบหรูแต่ดูดีกับคันนี้เลย สีเทาลัมโบ อันนี้จะเป็นสายออฟฟิศนะคะสำหรับคนที่ชอบความเรียบหรู รถคันนี้ก็จะมี wrap สติกเกอร์ทั้งคัน แล้วหลังคาก็จะเป็นหลังคาดำ หลังคาดำ เดี๋ยวคันต่อไปวันนี้เราจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนกำลังจะมาแล้ว มาคันต่อไปค่ะ คันนี้นะคะ เน้นใช้งานจริงค่ะ เน้นใช้งานได้จริง อันนี้ คงไม่ต้องบอกนะว่า แรงบันดาลใจมาจากอะไร คันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเลย มาข้างบน คันนี้ก็จะเสริม เอ่อ เพิ่มไปก็คือแหลกหลังคานี้ไว้ขนของได้นะคะ ไซส์เที่ยวไม่ว่าจะเป็นแคมป์อะไรไปได้หมด ขึ้นไปนั่งข้างบนยังได้เลยค่ะ ล้อเราก็จะเป็น ล้อกระทะเดิมๆ เดิมๆ แข็งแรงทนทาน เน้นใช้งานจริง ต้องบอกว่าคันนี้ สายลุยไม่ควรพลาด ค่ะ คันต่อไปคันสุดท้ายแล้ว คันนี้ เป็นสำหรับนี้เลย นักศึกษาหรือ นักศึกษาจบใหม่เนาะที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นทำงาน หรือว่าขับไปเรียน แต่สำหรับคันนี้นี่เป็นที่บ้านจัดให้นะคะ ที่บ้านจัดให้เลย ลูกยังเรียนอยู่ปีสาม ก็ได้คันนี้ไป อันนี้ก็สำหรับนักศึกษา ขับไปเรียนเป็นคันเล็กๆ จอดง่าย ซอกซอยในมหาลัยในหอพักนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวด้วยเนื่องจากตัวรถราคา คุ้มค่าสมราคามากๆ ค่ะสำหรับ Celerio นะคะ Celerio ที่ทุกคนเห็นทั้งสี่คันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นได้ยินไม่ผิดค่ะ ราคาเริ่มต้น สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาท อันนี้สำหรับเกียร์ธรรมดา ส่วนเกียร์ออโต้จะเริ่มต้นต้นที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาท สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ดาวก็เริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย ถ้าใครสนใจนะคะ ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่ารู้จักใช้เงิน คิดเป็นละ อ่า รู้จักใช้เงิน ไม่เอาเงินไปทิ้งไปฟุ่มเฟือยอะไร ถือว่าคันนี้ตอบโจทย์ที่สุด กันแดดกันฝนพาคุณไปได้ทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะไปขึ้นเหนือล่องใต้ ลุยๆ ได้หมด ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเดียได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง นะคะ หรือว่าจะเป็นในเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ แอดได้หมดเลยนะคะ ตอบตลอด ตอบตลอด โทรก็รับตลอดนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะลาไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมีอะไรใครสงสัยโปรโมชั่นเงื่อนไขอะไรคุยกันในเพจได้คุยกันทางเบอร์มือถือได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า หก หนึ่ง ฝากด้วยนะคะ ไปแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ